ครับก็สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับช่องมิสเตอร์ชล ช่วงนี้นะครับมิสเตอร์ชลทำเกี่ยวกับเรื่องของ ไปเยี่ยมเยียนสวนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เราได้ลงคลิปในเรื่องของ สวนของคุณลุงเย็นนะครับ ซึ่งเป็น นายกสมาคม พฤกษชาติแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์นะครับ ซึ่งก็ แฟนๆหลายท่านครับยังติดลมอยู่ แล้วก็อยากจะดูอย่างต่อเนื่อง เพราะว่ามิสเตอร์ชลไปทำคลิปเนี่ยก็เรียกว่าพูดคุยกันอย่างสบายๆไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมาย เน้น เรียกว่า ต้องการอยากจะให้ แฟนๆนะครับ ได้รับรู้รับทราบเรื่องราว ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับวงการกล้วยไม้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มิสเตอร์ชลจัดเป็นซีรีส์ในช่วงนี้นะครับ EP ที่ 2 ครับ ต้นกำเนิดของนักผสมพันธุ์นะครับ แล้วก็เป็นบุคคลที่รวบรวมสายพันธุ์ กล้วยไม้ เรียกว่า มีคุณประโยชน์กับประเทศไทยเยอะแยะเลย เดี๋ยวไปฟังประสบการณ์จาก คุณลุงเย็นเลยครับ หรือว่าเจ้าของ เย็นออร์คิดครับ ไปชมกันเลยครับ นี่เป็นมาวิ่งจิ๋ว
ครับ
โอ้สวยมากเลยนะ
ถ้า
นี่กอใหญ่ๆ
คืออย่างนี้ อันนี้มันแตกกอเก่ง
ครับ
แล้วฝนตกอะไรเนี่ยมันเน่าตายไปเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่
ครับ
นะครับ แต่ต้นนี้ไม่ใช่ต้นนี้ลูกมาบิน
ครับ
ก็เดี๋ยวมาวิ่งจิ๋วนี่อย่างนี้ครับ ดูสิครับ
อันนี้คือมาวิ่งจิ๋วนี่คือพันธุ์แท้ใช่ไหม
พันแท้ครับเนี่ยครับ
อ๋อ เรียกว่า
เนี่ยมันฝนตกฟ้าร้องมันเน่าไปเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่
คือในธรรมชาติเขาก็อยู่อย่างเงี้ย
ครับ มันจะเกิดอยู่ตามหน้าผาหินนะครับ
ครับ
ต้นเนี้ย
อืม
เกิดอยู่ตามหน้าผาหิน ทางอีสาน
ครับ
นะครับ
นี่คือเรียกว่าสายพันธุ์แท้ๆจริงๆเลย
ครับเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยตัวมันเนี่ยครับ
อ๋อ ดอกจะไม่ใหญ่
ดอกไม้ใหญ่
ดอกไม่ใหญ่ครับ
แล้วเราก็มาพัฒนา
ครับ
ก็ตอนที่ไม่โควิดนะครับ
ครับ
มันเป็นไม้พันธุ์แท้เนี่ย ยอดหนึ่งเนี่ย ผมมาใหม่ๆเลยเดิมทีไม่เยอะอย่างนี้
ครับ
ใหม่ๆผมขายนั่นนะครับ ผมขายยอด50 เหรียญ US นะครับ
ส่งออก
ครับคนเยอรมันมาซื้อครับ
เขามาซื้อเลย
ตกใจเขาบอกเขาจะเหมาหมดตอนนั้นมีไม่เยอะ
50 เหรียญ
ครับ
สามโอ้โห เป็นเงินเลยนะครับ
ครับเป็นเงินครับ เนี่ยครับแล้วพอเราผสมไปปุ๊บมันจะได้ สีบลูบ้าง สีชมพูบ้างแต่พันธุ์แท้ของมันเนี่ยมันเป็นสีม่วงๆเนี่ยเป็นสีม่วงๆ
ครับ ตัวนี้คือพัฒนาแล้ว
พัฒนาแล้วครับ ก็ตัวจริงเนี่ยของมันเนี่ยจะเป็นหนึ่งก้านเล็ก ช่อไม่ยาวสั้นๆ
ก้านเล็กจริงๆนะ
ครับ
เรียกว่าเขาอยู่ตามธรรมชาติเขาก็อยู่แบบเนี้ย
ครับ ก็ นักผสมพันธุ์นี่ ก็จะไม่เกี่ยงเรื่องดอกเล็กดอกใหญ่ฟอร์มดีไม่ดีก็จะเอา สิ่งที่เป็นพันธุ์แท้เนี่ย
ครับ
ก็ มาเปิดสายใหม่ มาเปิดถนนใหม่ว่าให้มันเราจะเดินไปทางไหน
อืมครับครับครับ
ก็อย่างยกตัวอย่างเนี่ย เราสีชมพูเนี่ยเอาม่วง เข้าไปมันก็ออกมาเป็นสีบลูได้
ชมพูกับม่วง
ครับ
วันนี้หลักการผสมสีเลยนะครับ
เนี่ยก็ออกมาเป็นสีบลูได้
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้เป็นเรื่องละ สีบลูนี่มัน สีบลูเนี่ยมันเป็นของหายาก
ครับ
ถ้าคนที่เล่นนี่ พอเห็นอย่างนี้เป็นเรื่องละ ถ้าซื้อต้นนี้ตอนนี้ราคาไม่แพง
ครับ
นะครับ ราคาอย่างดีก็40-50 บาท
ต้นเนี้ยนะ
ครับ ต้นเล็กเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่พอบลูอย่างเงี้ยราคา ยอดหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า500 ถึง 1,000
โอ้โห
มันสร้างมูลค่า
ครับสวยจริง
แล้วก็ขึ้นอยู่กับสีอีกครับ
ๆครับ โอ้ทีนี้อย่างว่าแหละแต่ละต้นนี่ก็ไม่เหมือนกันอีก
ไม่เหมือนราคาไม่เหมือน
ครับ
แล้วแต่ว่า มันบานตอนไหนแล้วมาซื้อตอนไหน
ครับ
ก็มาเลือกมาหยิบเอา ทีนี้แม่ค้าเวลามาหยิบเขาขายเนี่ย มือเขานิ่งเขาเห็นแววปุ๊บนี่เขารู้เลย ต้นไหนเนี่ยเขาไปทำราคาครับ
ประสบการณ์ ครับ
บางต้นเนี่ยผมถัวเฉลี่ยไป ต้นหนึ่ง200 150 300อะไรไม่แน่เขา
ครับ
บางต้นพอบานวันเนี้ยมันยังไม่สวยนะ
ครับ
พอกลับไปบ้านเขาอีก 3-4 วันเนี่ยเคียวมันจะมากขึ้นสีดีขึ้น
อื
เขาไปขายเป็นพัน
ม ครับ
ขายบางต้นนี่ขาย 4,000 5,000 ที่ชุมพรที่เขาขายราคาเป็นพันเป็นหมื่นน่ะกระถางละเนี่ยเขาไปเลี้ยงโต
อืม
เลี้ยงโตเลี้ยงเป็นกอ
ครับ
ถามว่าเขาซื้อจาก100 200 300หรือ500เนี่ย พอเขาไปเลี้ยงเป็นกอเนี่ยเขาขายเป็นหมื่นเนี่ย
ครับ
เขาผิดไหม
อืม
ความจริงไม่ผิดเลย
ครับ
เพราะว่ามันออกมาลำต้นออกมาเลี้ยงเป็นกอแล้วเนี่ยช่อมัน อลังการคนกรุงเทพไม่รู้ก็ไปซื้อกลับมา เราก็จะไม่พูดว่าเขาเนี่ยเขาซื้อจากผมนะอะไรไม่ใช่
ไม่ครับ
ก็ถ้าหวายเคียวที่เคียวมากเนี่ยนะ
ครับ
ก็จะเกิดจากที่สวนผมเนี่ย
ที่นี่
ครับเนื่องจากว่า สมัยหนุ่มๆเนี่ย ผม มีพรรคพวก ก็คือดร.อุทัยจารณศรีเนี่ย
ครับ
ก็เดินทางกัน ที่ไหนมีกล้วยไม้ก็จะไปกัน ก็เนื่องจากดร.อุทัยเนี่ย ก็ทำงานอยู่ บริษัทบางกอก Flower Center
ครับ
เสร็จแล้วก็บางกอก Flower Center ก็มีงบประมาณ ให้ไป survey ต้นไม้ ทีนี้การ survey ต้นไม้เนี่ย ผู้จัดการคือจิติรัตนเพ็ญชัยเนี่ย เขาก็เห็นการไกลว่าต้องหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยมาสต็อกเอาไว้
ครับ
การที่สต็อกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย ก็จะทำให้ โลกเนี่ยมันเดิน ไปก้าวไกลแล้วก็ สามารถที่จะ เดินทางไปได้ ผสมเนี่ยมันจะแจกสาย เป็นสายๆเนี่ยได้มากมาย ก็ พอเวลาเราเดินไปเนี่ย ในภาคพื้นเอเชียเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะมีหวายเนี่ยเยอะตั้งแต่นี่ลงไปเลย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์มาเลเซียบรูไนอินโดนีเซีย ไปถึงออสเตรเลีย นิวกินี ก็ไป survey กันมาหมด ยกตัวอย่างนะฮะในโลกนี้เนี่ย ถ้าผมกับดร.อุทัยเนี่ยไม่ไป survey ไม้ ประเภทพันธุ์แท้นะครับ ผมคิดว่าไม้อีกหลายตัวก็ยัง ชาวสวนก็คงจะไม่เคยเห็นยกตัวอย่างหวายมิ
อืม ครับ
นิก็คือไอ้ดอกเล็กๆครับ
ครับที่เขาเรียกหวายแคะเนี่ยนะ
ยก หวายแคะเนี่ยครับ
ครับ
ผมเป็นคน ไปเก็บกับดร.อุทัยครับเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะครับ
ครับ
ขึ้นฮอ ไปลงหน้าผาภูเขา มันจะขึ้นอยู่ตามหน้าผาของภูเขานะ
อืม
ในโลกนี้มันมีหย่อมเดียวอยู่ตรงนั้น แล้วก็ตอนที่ไปเก็บนี่ก็มีเพื่อน ออสเตรเลียเนี่ยพาไป
ครับ
พอเก็บลงมามันบอกรู้ไหมเนี่ย ที่ไปเก็บกันเนี่ย ตรงนั้นน่ะ หมอที่ออสเตรเลียเนี่ยที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็มาตกหน้าผาตายตรงนี้
อืม
ตรงนั้นน่ะตายไปหลายศพแล้ว
ครับ
ครับเราก็ไม่รู้ทีนี้ไอ้หน้าผาสูงเนี่ยนะฮะ ขนาดเหยียบหิน แล้วมันหล่นลงไปเนี่ย มันทิ้งระยะตั้งนานเสียงดังแกรก ครับ
อืม
ก็เห็นรถที่จอดเนี่ย เล็กกว่ากล่องไม้ขีดอ่ะ
อืม
ครับ
ครับครับ
ก็ไปเก็บมาแล้วก็มาทำพันธุ์
ผมยังเข้าใจว่าไอ้หวายแคะเนี่ย เราพัฒนามาเองจริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อ๋อเป็นสายพันธุ์ของมัน
สายพันธุ์เราก็เอาหวายแคะ จาก ประเทศนั้นมา
ครับ
ตอนหลังนี่ ก็ บางอย่างเนี่ย เขาหวงห้าม เราก็ให้ เราก็ไปเนี่ยเดินตามชายหาด นะเดินชายหาดเนี่ย แถว ไอ้ที่อยู่บนยอดของออสเตรเลียก็คือไอ้ที่มันเป็นง่ามนะครับ
ครับ
หน้าชายหาดนั่นแหละ ก็ เดินเป็นไม่ต่ำกว่า10 กิโลอ่ะ
ครับ
เอารถจอดไว้แล้วก็ดูต้นทุกต้น ต้นนี้สวยก็ ผสมเอาหยิบเกสรต้นนี้ไปผสมต้นนู้นแล้วป้ายผูกไว้
ครับ
พอป้ายผูกไว้ ไว้ในจำนวนเยอะ เสร็จแล้วก็พอ3 เดือนครึ่ง
ต้องไปอีกที
ให้คนออสเตรเลียเนี่ยไปตัด
อืม
บอกเดินที่มีป้ายเนี่ยตัดมาเลยแล้วก็ห่อใส่
ครับ
ไอ้ซอง
ครับ
มาถึงเราก็มาเพาะ
ครับ
ก็ไม่ต้องเอาต้นเข้ามา
อืม
เพราะว่า เขาสติ๊กมาก
ครับ
ไม้อย่างยกตัวอย่างไม้แคระเนี่ย ของเราออกมาเนี่ย ทำผสมออกมาแล้วจนฟอร์มดีอะไรดีเนี่ยนะครับ
ครับ
คนออสเตรเลียยังต้องมาซื้อกลับไปฮะ
อืมครับครับ
เขาก็บางคนก็ยังไม่รู้จักนะ
ครับ
แต่เขารู้ว่า แหล่งกำเนิดเนี่ยอยู่ประเทศเขา
ครับ
ครับก็มาซื้อพันธุ์ไป
อ๋อนี่เป็นความรู้ใหม่เลยนะผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าหวายแคะจริงๆแล้วคือสายพันธุ์มันอยู่ออสเตรเลีย
ครับ ก็ ยังหวายที่เป็นลายขีดๆเนี่ยครับ
ครับ
ก็เกิดจากที่ผม
ครับ
ไปเจอ ที่ออสเตรเลีย คนเล่นกล้วยไม้นะครับแต่เขาเป็นชาวบ้าน
ครับ ครับ
ไปเจอปุ๊บเนี่ย ขอซื้อดอกก็ไม่ขายซื้อต้นก็ไม่ขาย
<laughs>
ยังไงก็ไม่ขายเพราะเขามีต้นเดียว
ครับ
ทีนี้ทำไปทำมา ก็ เขามาเมืองไทย เขาก็มาเที่ยวสวนผม พอเที่ยวสวนผมเขาก็มาเจอม้าวิ่ง
ครับ
ต้นนี้สีดีมาก ผมขายอยู่หนอง 5,000 น่ะ
อืม
เขามาซื้อผมบอกว่า ผมรู้ว่าเขาไม่ขายผมก็เลยบอกว่า ไม่ขาย
ครับ
แต่ว่ามีคนมาให้แล้วหน่อละ 5,000 ผมก็ไม่ขายผมก็บอกว่างั้น
อืม ครับ
ปรากฏว่า เขาก็เดินวนอยู่นั่นผมก็เอาตะไคร้เนี่ยตัด หน่อให้เขาไปเลย ผมไม่อยากได้หวายลายเขาผมบอกว่าอย่างนั้น
อ๋อแลกกันไปเลย
แลกเลย
ครับ
เขากลับไปเขาก็ส่งหวายลายมา
อืม
แล้วถ้าหวายลายมาก็ ถ้าอยู่กับเขาเขาไม่ได้พัฒนาก็จอดอยู่แค่นั้น
ครับ
พอมาอยู่ที่ผมผมก็เริ่มผสมเลย
ครับ
ผสมเป็นหวายตัดดอกผสมเป็น หวายฟอร์มดีอะไรต่ออะไรเนี่ย ชื่อทเนสไต
ครับ
อย่างเงี้ยก็คนก็เอาไม้ หวายลายเนี่ยไปผสมต่อ จนได้ลายทั่วโลกเลยครับ
ครับ
ครับ
ครับก็ได้รับฟัง กันเต็มๆเลยนะครับเกี่ยวกับประสบการณ์ในการเรียกว่าอยู่ในวงการกล้วยไม้มาทั้งชีวิตนะครับก็มาเล่าสู่กันฟัง สำหรับแฟนๆท่านใดนะครับที่รับฟังแล้ว ยังไม่จุใจนะครับมิสเตอร์ชลก็จะมี EP ที่ 3 ต่อเนื่องเลยนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็สำหรับแฟนๆท่านใดนะครับ ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสบายสบายตามสไตล์มิสเตอร์ชลครับ ก็นอกจากนั้นแล้วครับที่เห็นเนี่ยครับก็เป็นในเรื่องของไม้หลากหลายที่ที่นี่นะครับสวนลุงเย็นเนี่ยเขาได้ ปลูกแล้วก็เอาออกจำหน่ายนะครับซึ่ง มิสเตอร์ชลก็ พามาชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกสปาตัวกอติดนะครับซึ่งก็จริงๆแล้วสวนนี้มี การผลิตกล้วยไม้หลากหลายมากนะครับแล้วก็เป็นกล้วยไม้ที่ คัด สรรมาดีๆทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวมิสเตอร์ชลช่วง ท้ายคลิปของวันที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของลุงเย็นนะจบครับก็จะรวบรวม ไม้นำเสนอสู่ท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับ วันนี้ก็คงจะ พอเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้ายาวเกินไปก็จะเบื่อกันนะครับ ไว้พบกัน EP หน้า EP ที่ 3 ครับก็เป็นเรื่องราวประสบการณ์ ห้ามพลาดอีกเช่นกันครับ ยิ่ง ท่าน ถ่ายทอดมาให้เรานะครับ เยอะๆเนี่ยครับ มีประโยชน์ มากเลยนะครับแล้วก็ สำหรับท่านที่สนใจเรื่องการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ก็สามารถจะนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับใน EP ที่ 3 ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ